สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ กับแนทนะคะว่ามารีวิว XpanderCross นะคะ ตัวท็อปเลยค่ะ ของเราวันนี้เลือกสีมาให้ด้วยนะคะ ว่าเป็นสีที่เขาเปิดตัวนะคะ สีส้มนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิว ตัว รูปลักษณ์ก่อน รูปลักษณ์ตัวรุ่นนี้นะคะ ก็จะมีไฟเป็น Daylight เห็นไหมคะ ตัวนี้เนาะ จะมีตัวไฟตัดหมอกนะคะ ล้อแม็กค่ะแม็ก17นะคะ เป็นแบบสไตล์เหมือน SUV เลยนะคะตัวนี้ แล้วก็ในลองดูรอบรถค่ะ เราตามมาเลยค่ะ มารอบคันเลยนะคะ ตัวความสูงเนี่ยค่ะ ตรงนี้จะสูงกว่ารถเก๋งทั่วไปอะช่วงตัวมันก็จะยาวหน่อยเพราะอย่างว่ามันเป็นรถ3ตอนนะคะ คือแถว3เนี่ยมันใช้ได้จริงนะคะคือมันก็ไม่ถึงกับ180มันก็คงชนขาทุกคนนะคะแต่เรา standard อยู่ที่160ต้นๆมันก็ได้นะคะ อันนี้ค่ะมาอยู่รอบหลังเลยค่ะ ครีบฉลามค่ะนี่ชอบค่ะครีบฉลามมาดูนะคะ ชอบค่ะ ก็เราจะมี rack หลังคาให้อยู่แล้วสำหรับคนที่ต้องไปออก adventure ครอบครัวจักรยานกระโปรงกระเป๋านะคะ ไปเติมได้ค่ะ ถ้าจะใส่แบบไหนนะคะ ตัวนี้ จะไม่มีเซ็นเซอร์นะคะ สังเกตจะไม่มีเซ็นเซอร์นะคะแต่มีกล้องค่ะ มีแค่กล้อง นะคะ ถ้าใครชินกับการมีเซ็นเซอร์ เราก็ไปติดเพิ่มค่ะ ไม่แพงมากเนาะ การเปิดก่อนนะคะ นี่เปิดรถก็เป็นแบบ auto มือค่ะ แล้วก็ปล่อยปึ๊บ นะคะ ดูค่ะ รูปลักษณ์ปึ๊บ นี่ค่ะ แถว3ของจริงนี่เราก็คือเอาของวาง ได้เต็มค่ะที่วางแก้วดูนะคะ นี่มีที่วางแก้วใช้ได้จริง แล้วก็จุดชาร์จแบตฝั่งนู้นค่ะ ดูได้ค่ะ ตรงนั้นจุดวางแบตโอเค แถว3จะได้ไม่ต้องแย่งกันนะคะแอร์ก็มีเหมือนแอร์รถตู้ไปเลยค่ะนี่ค่ะ ก็เพิ่มขึ้นมาทำให้แถว3ก็ไม่ต้องกลัวร้อน
ถ้าสมมติว่าเราจะเดินทางไปต่างจังหวัดไกลๆเผื่อแบบว่า มีเด็กน้อยหรือว่าใครเราไปค้างคืนเงี้ยเราก็จะมาดูว่ามันจะนอนได้จริงไหมเรามาดูกันนะคะ เพื่อเราจะนอนใช่ไหมคะแล้วก็เหมือนกันทำเหมือนกันเลย โหเดี๋ยวเราลองขึ้นดูเดี๋ยวเราขึ้นจากด้านหลังแล้วกันนะคะ สูง180แหละทุกออก ไปต่างจังหวัด ฮัลโหลมีหมอนอีกสักหน่อยนึง นี่ดูขาไม่ถึงนะคะขาไม่ถึงปิดได้สบายมาก นอนไปต่างจังหวัดนี่สบายมากเราจะแบบว่าไม่อึดอัดในการเดินทางนะคะเราไปได้เลยง่ายๆ
เนี่ยนั่งขึ้นมาหัวก็ไม่ชน
ไม่มีหัวชนนะคะดู นอนได้สบายนั่งสบายไม่อึดอัด เรา ใช่
อันนี้เราก็ขยับมาได้ถ้าเราซื้อฟูกมาแล้วมันก็จะเป็นระนาบที่นุ่มขึ้นนะเนาะเว่ลานั่งขับไปแอร์ก็ปรับได้ไงคือไม่ต้องกลัวร้อน
ใช ความแรงปรับได้นะคะนี่
ได้ ค่ะปกตินะคะ โอเคก็จะมีไฟท้ายนะคะก็เป็น นี่รูปลักษณ์ไฟลงไฟเลี้ยวของเขามันก็เฉียวรับรูปทรงของเขาไปอะนะคะ แล้วก็ เรามาดูให้มันครบรอบคันค่ะก็จะเป็น ใช้งานได้จริงค่ะคืออันเนี้ยดูข้างนอกก็เหมือนผู้หญิงนะคะแต่งหน้าอ่ะก็แต่งสวยประมาณนึงแหละอ่ะนี่ก็คือชุดแต่งมาครบและก็สวยประมาณนึงแต่อันนี้เราจะไปลองตัวสมรรถนะข้างในว่าใช้งานอะไรได้บ้างนอกจากสตาร์ทรถเบาไหมการขับขี่เป็นไงความเร็วเป็นไงคือเราก็ใช้งานประมาณนี้ถ้าวันนี้มีฝนตกก็จะ test ฝนตกให้ด้วยแต่คือแดดมันแรงมากเลยค่ะตอนนี้เดี๋ยวเราลองไปดูข้างในรถกันอีกทีนึง
นะคะเราจะมาลองนั่งแถว3ดูกันว่าจะนั่งได้จริงไหมจะอึดอัดหรือจะอะไรไหมนะคะนี่ ฮัลโหล เดี๋ยวเผื่อบางทีเนาะอยากหนุนคอ ป้าบ ปัว
นี่เอ็นสุดแล้วใช่ไหมคะ
นั่นพอดีสบาย ความสูงก็ไม่ชน นี่สูงประมาณ175นะคะ
ดูเลยไหมคะห
หลุม
ลุมหัว
ก็ยังเนี่ยดูได้อีกประมาณก็เยอะอยู่นะแอร์ความเย็น
ถึงไหมคะถึงไหมคะ
แอร์ถึงด้านหลังนะคะไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนเลยเพราะว่าเราเนี่ย มันมีแอร์ถึงสี่ช่องเหมือนรถตู้เลยเนาะแล้วเราก็แบบว่า มาลองนั่งดูนะคะเดี๋ยวเราจะลองนั่งดูแล้วว่าเราจะขับรถออกไปเนี่ยมันนั่งได้จริงไหมมันจะสบายมันจะเมื่อยไหมยังไงนะคะเดี๋ยวลองให้เอาเบาะลงมานะคะ
ปรับลงนะคะ แต่อันนี้มันก็จะปรับได้2ระดับเลย
ใช่
อ่ะเราจะปรับขยับมานิดนึง
นั่น
อ่ะนี่เห็นไหมคะช่วงขาจะเหลือมันจะปรับได้เนาะช่วงนี้เพราะว่าตรงกลางมันยาวมากนี่ค่ะ
โอเค
นั่งแถวนั่งมันก็จะปรับได้อีกแถวนึง
ไม่ ติดนะคะห่างกันนี่
อันนี้คือปรับแถวกลางสุดแล้ว
อันนี้คือปรับเขาปรับกลางนี่อันนี้ก็ยังไม่ติดเราก็นั่งได้แบบว่า
มันก็เป็นสรีระขา
นั่งได้ อันนี้ก็เอนได้สบายไม่ติดนะคะนี่ดู
นั่งแถว3เป็นยังไงบ้างคะคุณพอใจ
ความรู้สึกเอาจริงๆไม่ค่อยต่างกันมากเพียงแต่ว่า ขาน่ะมันไม่ติดแหละแต่ว่ามันอาจจะแค่แคบกว่าแถวกลางนิดนึงแต่มันความรู้สึกไม่ต่างกันเลยมีอันนี้สบายสบายเหมือนกันเลยแล้วแอร์ก็ตกเย็นถึงกันอันนี้ความรู้สึกจริงๆเลยนะไม่ค่อย
เดี๋ยวเทสตอนลงหลุมด้วยนะคะ
คือแถว 2แถว 3นั่งได้สบายเอาอย่างนี้ดีกว่า สบายสบายเลยแถว3นะคะนอกจากว่าจะมีนี่ที่วางแก้ววางได้จริงนะคะ ฮัลโหลโทรศัพท์ปัวไม่ต้องกลัวตกนะคะและที่สำคัญ อุปกรณ์ที่เราต้องมี ที่ชาร์จแบต
ว่ากระจกนี้มันเป็น
เราอย่าไปแย่งกันอย่าไปแย่งคนอื่น
มันไม่ตัดแสง
แถวหลังเดี๋ยวไปแบบจะต้องแบบโอ๊ยฝากชาร์จหน่อยไม่ต้องจ้า นี่ค่ะ นั่นน่ะจะหมดจริงๆค่ะชาร์จได้จริงนะคะ
ความที่รถมันยังใหม่
แล้วก็วางไว้เลยไม่ต้องกลัวตกกลัวแตกกลัวหล่นนะคะ
คันเร่งเยอะ ไม่ได้ดูแบบ
ปกติแล้วเวลาถ้าเวลาเรานั่งแถวหลังเนี่ยมันจะแบบ
ซื้อตัว 15,000 ก็ถือว่า
อันนี้มันจะน้อยๆหรือบางทีอ่ะไม่มีเลยมันทำให้เราเวียนหัวแต่อันเนี้ยมองไปอ้าวก็มุมทิวทัศน์กว้างขวางเนาะเราก็มองเห็นชัดเจน
ไม่มีใครขับเร็วขนาด สัมภาระ
ก็ดีแถวหลังก็ดีอยากบอกนั่งได้สบายๆไม่ได้เวียนหัวปกติเป็นคนเวียนหัวง่ายมากแต่ว่าอัน นี้นั่งได้โอเคเลย
cruise control นะคะถ้าเรา เพิ่มตั้ง
นอกจาก
รับสายโทรศัพท์คำสั่งเสียงได้ด้วยเหรอ
สิ่งอำนวยความสะดวกที่เราควรจะมีแล้วเนาะเบลค่ะ
คำสั่งคืออะไรบ้างคะ
ก็มีนะคะเรามาดู
เซฟ
ค่ะเราจะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลสบายไม่อึดอัดปลอดภัย ไม่มีแบบว่าตึกตักตึกตัก
เว้ยเว้ย
ปลอดภัยนะคะ
อันนี้เราจะมาทดสอบการวิ่งทางไกลนะคะก็คือไปเขายายเที่ยงแล้วลองเกียร์ แล้วก็ลองเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะคะ นะคะปุ่ม Cruise Control นะคะแล้วก็กดก่อนติ้งหนึ่งมันจะขึ้นใช่ไหมคะหน้าจอเห็นไหม เห็นไหมคะเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะปุ๊บ ก็กดลงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ลงปุ๊บมันจะขึ้นเซตค่ะ แล้วเราก็เหยียบไปค่ะเซตปุ๊บกด ลง
เอาเท้าออก
เอาเท้าออก
ความเร็วถูกเซ็ตไว้แล้ว
มันก็จะอยู่ที่เท่านี้แล้วก็ฝนตกด้วยค่ะ มาพร้อมกับโชคค่ะแล้วไฟตัวนี้มันจะเปิดทำงานเองไหมคะพวก daylight พวกอะไรคะอัตโนมัติอะไรไหมคะ
ต้องเปิดเองครับ
อ๋อนี่ต้องเปิดเองเนาะ ยังไม่เป็นออโต้นะคะ แต่ไฟเลี้ยวก็คือซ้ายขวาข้างขวาเหมือนกันนะคะแบบเอเชียทั่วไปนะคะไม่ยุโรปนะคะ วันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากมิตซูสงวนพงษ์นะคะแล้วก็เซลล์กิติมศักดิ์นะคะคุณกฤษนะคะมาเป็นคนช่วยแนะนำแล้วก็ช่วย ให้ความกรุณาคือเอารถมาให้เราลองนะคะ ก็จากที่ขับมาระยะทางเมื่อกี้เราเซตไว้เดี๋ยวดูก่อนนะคะ อยู่ที่ประมาณ 23.7 กิโลจากที่เรามาเมื่อกี้นะคะ ก็คือระยะทางก็พอสมควร เหยียบความเร็วก็คือถามว่าหนืดไหมด้วยความที่เครื่อง 1,500 มันก็ตามความแรงของมันนะคือได้ไม่ถือว่าหนืดมากสำหรับ 3 แถวตอน แล้วก็ตกหลุมรู้สึกนุ่ม แล้วก็ส่วนของเรื่องแถว 3 เมื่อกี้ตกหลุมแล้วก็เหยียบเบรกจนสุดเท้าว่าเบรกจวนตัวนิดนึงเงี้ยค่ะ ต้องลองถามแถว3ว่าเป็นยังไงสำหรับข้างหน้าหัวไม่ทิ่มนะคะ อันนี้เราถามแถว3ที่พอใจเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างความรู้สึกของคนนั่งแถว3
ก็เอาตอนตกหลุมก่อน ตกหลุมก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นแบบกึกกึกมากเกินไปก็แค่แบบว่าก็นิ่มนะ แล้วก็ตอนเมื่อกี้เบรกเรา ถามน้องอ้าวถึงแล้วเหรออะไรเงี้ยเบรกก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบว่า อย่างเงี้ยก็แค่แบบอ๋อเบรกเฉยๆอย่างงี้ก็ปกติไม่ได้ว่าแบบ แต่น้องบอกว่านี่หนูแบบกดแรงเหมือนกันนะคะ แต่เราไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นก็โอเคค่ะ การนั่งไม่เวียนหัว เนี่ยทดสอบได้เลยเพราะเป็นคนที่ขึ้นรถแล้วแบบอ้วกได้อ้วกอย่างนี้ แต่นี่ไม่เพราะว่านั่งก็สบาย เอาขาลองเอาขาขึ้นดูนั่งยังก็ยังสบายอยู่ ถือว่าแถวหลักแถวสามผ่าน
อย่างตัวท็อปเนี่ยค่ะเราจะบอกถึงความแตกต่างของรถได้ก็คือมันเป็น two-tone เนาะตั้งแต่เบาะหนังนะคะ two-tone ตัดน้ำตาลเข้มเนาะแล้วก็ตรงเนี้ยค่ะคอนโซลก็จะเป็นบุหนังเห็นไหมคะ two-tone ถ้าเป็นตัวเก่ามันก็จะสีเดียว เป็นโทนเดียวเลยอันนี้จะเป็น two-tone เนาะคือดีไซน์เขาได้อะคือได้ใช้งานเนาะตามซอกตามแซกคือเป็นพวกบ้าเก็บสมบัติก็จะมีเยอะอยู่ค่ะ แล้วก็มีซอกเล็กซอกน้อยคือทำความสะอาดให้ไหวแล้วกันค่ะก็คือจะเยอะอยู่ค่ะใต้ขาก็มีนะคะถ้าถามว่าดีไซน์อะคือได้เลยนะคะดีไซน์ได้เลยแต่ว่า option ก็อาจจะไม่ได้เยอะ เท่ากับรถรุ่นอื่นๆที่มีแต่อย่างว่าถ้าคนเราชอบก็คือมาดูการใช้งานจริงๆคือมันไม่ได้ใช้ครบทุกอันหรอกอย่างขับรถเนี่ยมันก็แค่สตาร์ทดับเนาะเหยียบคันเร่งเบรกมันก็ไม่ได้ใช้อะไรมากมายขนาดนั้นต่อให้ cruise control เนี่ยมันก็ไม่ได้เหมาะที่ประเทศไทยเราเองเนี่ยมันไม่ได้โล่งขนาดที่จะให้ความเร็ว speed ได้ตลอดที่คงที่ต่อให้เมื่อยยังไงเรามีสติเราก็ต้องใช้เท้าเราขับเองสะดวกที่สุดแล้วค่ะคือมีก็ดีแต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้อันนั้นก็ตัดออกไปบ้างบางอย่างคือมี option เยอะแต่ว่าไม่ฟังก์ชันก็คือเราไม่ได้ใช้งานก็เปล่าประโยชน์นะคะคือตอนนี้เรามองแล้วว่าแถว1แถว2แถว3แอร์เย็นสบายโอเคจบคนนั่งลุกนั่งสนุกนะคะลงเดินลงสบายก็โอเคนั่งข้างก็ได้โอเคนะคะสบายเลยอะเก็บของสมบัติ ทุกอย่างลงตัวอันนี้เรื่องการปรับเนี่ยถามว่าถ้าเทียบจากที่เราใช้อะเป็นรถเราใช้ไฟฟ้าใช่ไหมมันก็ ดีไหมถามเราคนทุกคนก็แบบมองว่าไฟฟ้ามันโอเคมัน มันล้านะแต่ความรู้สึกตัวเองเนี่ยถ้าใช้เนี่ยมือเนี่ยเร็วสุดละชอบเลยค่ะถ้าถามว่าเนี่ยแมนนวลเนาะมันก็โอเคสุดแล้วเพราะมันปรับได้แบบน้ำหนักเราอะไม่ว่าจะเปิดประตูปิดประตูอะคือมันกะได้ด้วยตัวเราเองมากกว่านะคะ ส่วนเรื่องทัศนียภาพในการมองหูกระจกเอ้ยนี่คือมันให้มุมกว้างมากกว่าตรงเสาเนี่ยค่ะ นี่เขาเรียกอะไรเสา A ใช่ไหมคะแต่จริงๆก็คือ เสา A ตัวเนี้ยมันหลายหลายรุ่นนะคะที่มันบดบังทัศนียภาพเวลาเราเลี้ยวอะถ้าตอนขับรถอะจะเห็นชัดเจนเนี่ยเรานั่งเราไม่ได้ขับอะ ก็แค่ดูไปเรื่อยๆนะคะก็คือ มันก็ได้ภาพมุมกว้างอะเนาะ คอนโซลก็โอเค สูงต้องขับรถแล้วปรับสูงนิดนึงนะคะเราจะได้มองเห็นภาพเยอะเลย นะคะ มุมกว้างค่ะ เป็นพาโนรามานะคะ อันนี้เป็นของยี่ห้ออะไรคะของ Dolby Audio นะคะ Dolby เขาดังอยู่แล้วค่ะเสียงเขาก็จะดีอยู่แล้วเน้นเบสเน้นอะไรได้ดีนะคะอันนี้ด้วยความที่รถคันนี้นะคะมีลำโพงถึง6ดอกด้วยกันนะคะคือหูเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะฝั่งนี้ค่ะซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาค่ะ นู่นเนาะ แล้วก็มีด้านขาข้างล่างเรานะคะตรงนี้ค่ะตรงนี้ด้านข้างประตูสองข้างเลยแล้วก็ข้างหลังค่ะแถว2ลองหันไปดูนะคะ ค่ะอันนี้เราก็ไปรับผู้โดยสารใหม่นะคะมาลองนั่งแถว2ดูค่ะเดี๋ยวถามความรู้สึกของน้องพลอยเลยนะคะว่าเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ตั้งแต่ขึ้นมานั่งบนรถนะคะ ก็รู้สึกว่ามันกว้างมาก นั่งสบายโปร่งเนี่ยค่ะ หัวกับตรงนี้คือแบบกว้างมากๆ นั่งไม่อึดอัดเลยค่ะ โอเค
ตอนนี้เราก็ กลับบ้านกันแล้วนะคะ หลังจากที่เราไปขอ test drive นะคะรถ XpanderCross นะคะแต่ครั้งนี้ ทางเรานะคะ และทีมงานทุกคนนะคะ ต้องขอบคุณ คุณน้อยนะคะ เจ้าของมิตซูสงวนพงษ์นะคะ และก็เซลล์กริดนะคะ ที่บริการรถก็คือถึงที่นะคะ จากศูนย์เกือบถึงที่ไม้เนาะทางแยกตลาดแขมาสู่โคราชแล้วก็วิ่งไปสู่เขาเอเที่ยง ซึ่งเป็นระยะทางที่ หลักร้อยโลเลยนะคะ ในการ test รถเพื่อให้ดูสมรรถนะในการใช้งานจริง ๆนะคะ ตอนนี้เราก็ทำการส่งสมาชิกเราแยกย้ายกันหมดแล้ว ก็ขอขอบพระคุณมากนะคะ ที่ให้เราได้ test รถในครั้งนี้ หวังว่าโอกาสหน้านะคะ รุ่นถัดไปก็ยัง ได้ลอง test แล้วก็เอามารีวิวบอกพี่น้องทุกคนที่สนใจรถรุ่นนี้อยู่นะคะ เอาเป็นว่าทุกคนอาจจะมีคำถามต่างๆ ก็คือถามมาท้ายคลิปได้เลย หรือสนใจติดต่อท้ายคลิปเราจะทิ้งข้อมูลแล้วก็ช่องทางนะคะ การติดต่อเอาไว้ให้นะคะ ขอบคุณค่ะ